เหลืองก็อร่อย เป็นพันธุ์สีเหลืองนะคะ ก็จะเก็บประมาณนี้นะ จะออกส้มๆติดส้มๆแบบนี้นะคะ วันนี้เป็นสาวบ้านไร่นะคะ เข้าสวนเก็บผลไม้ <laughs> อันนี้น่าจะเต็มตะกร้า พอหรือเปล่า เก็บจนจะหมดอยู่แล้ว โอ้เลือดหาย เก็บหมดเลยเนาะ
หมดเลย ไม่ต้องเหลือ อันไหนเน่าก็ทิ้งไป
คือแดงแดงกำลังน่ากินเลยอะแบบเนี้ยลูกใหญ่เนาะ ทุกคน วันนี้เราก็มาเก็บเชอรี่กันอีกแล้วนะคะทุกคน
ต้องเก็บหมดนะคะวันนี้
วันนี้ต้องเก็บให้หมดต้นนะ ต้องแบบโละให้เกลี้ยง เพราะว่ามันแดง แดงแล้วแดงระยะสุดท้าย <laughs> แดงแดงถ้าแดงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าไม่เก็บก็คือจะเน่านะ ต้องแบบว่า รีบเก็บ เพราะว่า อันเนี้ยอย่างอันเนี้ยคือเน่านะ
โค้งสุดท้ายแล้วนะ
ทิ้ง ไปเลย
เป็นผู้หญิงก็โค้ง40แล้วนะ
<laughs> บ้า
รถไฟขบวนสุดท้าย
เล่นมาทั้งยวงเลยเว้ย
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย
จะให้ดู อันนี้คืออยู่ข้างบนนะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูกันนะคะ อันนี้คือฉีดยาแล้วโดนมันนะ
อยาก
ฉีดยาแอปเปิลแล้วมันปลิวมาโดนนะคะ รอบนี้เก็บกินใต้ต้นไม่ได้แล้วนะคะ เก็บแล้วต้องไปล้างก่อนนะ ถึงจะกินได้
ฝนไม่ตก
เก็บทั้งตาแบบนี้เลยได้ไหมเนี่ย
เหลืองก็ปีที่แล้ว เราไม่ได้ขายตั้งใจขายเลยก็เลยไม่ได้กิน
เอาไปกินเอง
เดี๋ยวนี้เนี่ย สองต้นอยู่ข้างทางอยู่ข้างโกดังเดี๋ยวสองต้นมันใหญ่เมื่อไหร่เนี่ยถึงจะ เริ่มขาย ทีนี้มีสี่ต้น ตั้งใจขายเลย อาชีพ ขายเชอรี่ กี่เปอร์เซ็นต์
ใครมาเด็ดกิ่งหักนี่
<laughs>
รอบที่แล้วนะ
เด็ก เด็กเด็กๆ เออฮันเทซูยอนมันปีนตรงนั้นแหละ มันปีนอยู่หย่อมนั้น
อุ้ยเหรอฮะ
ผัดกันปีนอยู่หย่อมนั้น
กิ่งนี้หมดละเอากิ่งไหนต่อ
เอาเลยเลือกเอาเลย
เอากิ่งนู้นต่อแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปลงกิ่งนี้เพราะกิ่งนี้มันล่ม
เลือกเอาเลยแล้วแต่เลย
เอากิ่งนี้ก่อน
มาตรงนี้ก็ได้เนี่ยร่มเดี๋ยวพี่จะ เหอะไปตรงนี้
วันนี้เป็นสาวบ้านไร่นะคะเข้าสวนเก็บผลไม้ <laughs> ไอ้กะ เดี๋ยว
เต็มตะกร้ายังไม่ถึงครึ่งเลย
ตรงนี้ได้อีก เก็บไปเก็บมาได้ครึ่งตะกร้าแล้วนะเนี่ย เก็บไป2กิ่งเอง เก็บจนจะหมดอยู่แล้วโอ้ร่วงหาย <laughs> เกือบร่วงดีนะร่วงลงตะกร้าพอดีเลยอะ เย้กิ่งนี้หมดแล้ว2กิ่งแล้วหมดไป2กิ่งแล้ว2กิ่งบนทีนี้ก็เหลือแต่กิ่งล่างๆแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปฝั่งนู้น อุ้ย มันเด็ดลูกแต่ทำไมเด็ดใบ ลงมาจ้าลงมา นี่ไงกิ่งบนหนูเก็บหมดแล้วนะ2กิ่งนะอีกกิ่งอีกกิ่งเหลือกิ่งตรงนี้เหลือกิ่งฝั่งนู้นกิ่งนู้นนะฝั่งนู้น เก็บกิ่งล่าง พี่เก็บกิ่งล่างๆก็ได้หนูปีนข้างบนให้ เดี๋ยวคนก็งง แกใส่เสื้อกล้ามเข้าสวน <laughs> คนร้อนอ่ะ อุ้ย ร้อนมากทุกคน ร้อนสุด
โอ้วันนี้ไม่มีลมด้วยโอ้
วันนี้ลมไม่พัด แต่ว่ามันมีแดด แต่สวนมันเป็นสวนของตัวเองไงคะ เป็นสวนของพี่สาวไง เราจะใส่อะไรก็ได้ เราจะแฟชั่นขนาดไหนก็ได้ เพราะว่ามีกันอยู่สองคนในสวน
ไปอยู่ที่อื่นแล้วไปสวนเอง
เรามีกันอยู่สองคน มีกันอยู่แค่สองคนในสวนนะ
เขาปล่อยแล้ว เธอจะทำอะไรของกับฉัน
ใบเอาใบออกนะคะ แล้วเอาแต่ลูกไป โอ้โอ
ทำอะไรก็ได้ขอแค่เก็บให้หมด <laughs> ปูบอกเมื่อไหร่จะเก็บเชอรี่มา
ปกติย่าจะมาเก็บไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ปีที่แล้วอะ
ปีที่แล้วก็มาเก็บอยู่นะ
วนเก็บ ปีนี้ไม่เก็บแล้วขี้เกียจแล้ว
ก็เหนื่อยแล้วย่า รู้จ้ะ
ล่วงไปข้างล่างหลายลูกอยู่นะ
ไม่เป็นไร
ไว้ให้นกกิน
ให้มันกิน ตั้งเนี่ย ที่หมากแพงนะจะบอกให้เชอรี่
โอ้เชอรี่อย่างแพงอ่ะ
ยิ่งเชอรี่กับเชอรี่กุ๊กเนซันนี่แพง
โอ้เมซอนแพงจ้า
ไม่ค่อยมีด้วยไม่ค่อยเห็นด้วย
ไม่ค่อยเห็น หายไปแล้วนั่นทั้งพวง
แต่ว่าคนก็ปลูกขายอยู่นะแต่ว่าส่วนมากเขาจะส่งโซไงต่างจังหวัดยังไม่ค่อยมี
ว้ายว้ายว้าย
โอ้กิ่งนี้ลูกใหญ่ว่ะ
ใหญ่ใช่ไหม ยายกิ่ง
เยอะเลย
<laughs> เยอะเลยเนี่ย กิ่งนี้คือแบบแน่นๆเน้นๆ
ทีนี้เรากลับก็กลับด้วยที่ไม่รู้กี่โมง เดี๋ยวจะลุงจะโมโห โมโหหิว
เยอะมาก
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love.
ตาจอมนั้น ตะกร้าหนึ่งก็ไม่พออย่างนี้
ดูดิ เนี่ย อันนี้น่าจะเต็มตะกร้าเนี่ย พอหรือเปล่า ดู เยอะเยอะมาก
อ๋อที่ปลูกใหม่สองต้นน่ะอีกต้นหนึ่งสีเหลืองอีกต้นหนึ่งสีแดงเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อทีนี้เราก็จะมีสีเหลืองสองต้นแล้วใช่ไหม
ไอ้ สีแดงสองต้น แต่ป้ามันไม่รู้นะที่มันซื้อมาเขาไม่ได้บอกนะว่าต้นไหนสีเหลืองสีแดงที่ ได้มาแบบ
สุ่มๆ
เออสุ่มๆแล้วแต่
นี่แค่สองกิ่ง ครึ่งตะกร้าแล้ว
แม่ลงมานั่งพักตรงนี้ถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่คือข้างบนเก็บหมดแล้วนะกิ่งบนคือเก็บแบบเก็บหมดละเรียบร้อย แล้วก็อันนี้คือต้นสีแดงต้นสีเหลือง ก็จะอยู่คู่กันนี่สีเหลืองเขาก็จะรอประมาณสักอาทิตย์หน้านะก็จะสุก สีเหลือง สีเหลืองอาทิตย์หน้าน่าจะเก็บได้นะคะ ตอนนี้ก็คือยังสุกไม่เยอะเท่าไหร่ นี่นะลูกเป็นพันธุ์สีเหลืองนะคะก็จะเก็บประมาณนี้นะ นี่จะออกส้มๆติดส้มๆแบบนี้นะคะ นี่จะติดส้มๆแบบนี้ ก็คือแบบนี้ก็คือประมาณสุกก็กำลังอร่อยนะคะ อันนี้คือสีแดงพันธุ์สีแดง พันธุ์สีแดงได้4ตะกร้านะ เฉพาะกิ่งบนนะ ดกมากปีนี้เพราะว่า <laughs> ไม่ได้คัดลูกไม่ได้เด็ดลูกออกนะคะไม่ได้เด็ดลูกเล็กออกตอนที่มันออก ก็เลยจะได้มาเยอะหน่อย แล้วลูกก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ถ้าเทียบกันสีเหลืองจะใหญ่กว่า
ไม่มีใครสนใจน้อง
คือแบบ ปล่อยตามมีตามเกิดเพราะว่าไม่ได้จะขายนะคะเก็บกิน แล้วเก็บฝากคนอื่นเขานะคะอันนี้ได้เก็บมาตะกร้าน้อยเพราะว่าน้องยังไม่สุกนะคะจะมีแบบที่สุกแล้วมีนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง ใส่กล่องไปไหนนะใส่กล่องกับแพ็คไปแช่เหรอ
ไม่อันนี้ส่งไปส่งแท็กไป
อ๋อกล่องแน่นะส่งทั้งกล่องอะนะ
อันนี้เพื่อนกลับไทยบ่อยมันชอบส่งขนมมาให้นี่กล่องมันทั้งนั้นแหละ
อืม อ๋อ
ฝอยทองสุยันชอบกินชอบส่งฝอยทองส่งขนมสดแม่มันทำ แม่ทำอะไรแม่เพื่อนทำ
พอยังพอแล้ว
นี่ใส่สีแดง
อันนี้เอาไปแบ่งให้พี่คนไทยที่รู้จักกันนะคะ นี่อะไร
สีเหลืองมันมีน้อย กินอย่างประหยัด
กินอย่างประหยัด
อีกคนหนึ่งสั่งอีกคนหนึ่งที่ส่งสีแดงไปให้แล้วที่มันสั่งไอ้เนี่ยแอปเปิลน้ำแอปเปิลเมื่อวานส่งมาให้มันบอกโอ้ยทำไมเธอไม่บอกก่อนฉันสั่งน้ำแอปเปิลอีก2
อ่า
กล่อง เลยต้องส่งมาให้ เพื่อนสนิทตั้งแต่อยู่ไทยหาลูกใหญ่
อืมลูกใหญ่อร่อย
ๆเหรออ๋อ
อร่อยอยู่นะสีแดง
เหรอ หรือว่าเราปล่อยให้มันสุกเต็มที่มันก็เลยหวานขึ้น
ใช่ไหม
โอ้
หนูว่าอร่อยอยู่นะ
เหรอ
อืม
ป้ามันก็ว่าอะไร
อันนี้คือกิน
ล้างแล้ว
อันนี้ล้างแล้ว
กิน
ไปไหนทีนี้
กิน
ก็ที่ร้านสีเหลืองให้หนูอันนั้น อันนี้สีเหลืองค่ะ
อืม ไม่เคยนะ
อืม สีเหลืองก็อร่อย
อร่อยมาก อืม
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 นั่งพักก่อน
เก็บเยอะแล้วพี่ จะเอาบันไดมาตรงนี้
เดี๋ยวใกล้เวลากลับละ
อืม
รับโอป้ากินข้าว ไปเดี๋ยวไปละ
โอเค
โอป้าบอกว่าให้ไปรับที่บริษัท